อยากจะบอกว่าวันนี้ฟินสุดๆ <laughs> มีแดดออก ฟินสุดๆ ไปนอนอะไรบนถนนน่ะ ออสติน อู้ยลมหนาว ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว ออสติน มารออะไรเนี่ย ฮะ รอใครอ่ะ ออสติน ออสติน ออสตินนัดใครอ่ะ อุ้ยบรรยากาศ มีแดดออก <laughs> แมวไม่เคยเจอแดด บ่ได้พ้อแดดมาเป็นเดือน ฝนตกทุกวัน วันนี้ขอหน่อยเหอะ อาบแดด <laughs> ออสติน ออสติน อาบแดดทำไมไปนอนอยู่ในร่มล่ะลูก ออสติน ออสติน เข้าบ้านยัง หิวยัง หิวยัง หิวยังครับ ไป กลับบ้านปะ หนาวไหม ลมหนาว หน้าตึงหมดแล้ว ไป กลับบ้าน ไปไหม มันคายเด้อเนี่ย ป่าข้าวเด้อเนี่ย ป่าข้าวเด้อเนี่ย